ผมบ็อกซ์อีกทูเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันในเกมสัตว์ลูกผสมกันนะครับ เราจะมาผสมตัวอะไรกันบ้างมาดู ฉันกำลังป่วย โอ๊ย โดนอะไรนักเนี่ย ฉันกำลังป่วย ไม่สน โอเค เริ่มมาเลยนะครับผม คุณพ่อมีอะไรบ้างอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างนะเอ้ยแฮมเบอร์เกอร์ เอ้ยเอาแฮมเบอร์เกอร์แล้วกัน ผสมกับส้อมผสมกับส้อม ดูสิครับแฮมเบอร์เกอร์บวกกับส้อม จะกลายเป็นอะไร อู้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับตัวนี้ผจญภัยแล้วกัน แทงเลียนเหรอแทงเลียนแทงเลียนอะไรสักอย่าง วิธีการเล่นคือแตะหน้าจอ skill นี้คือ skill อะไรเดี๋ยวลองดูก่อนนะทุกคนนะ โอ้ ข้าคือไททันมหึมา รู้จักข้าไหม โห อะไรไก่ผสมมดนี่ รู้จักข้าไหมข้าคือไททัน มา จะได้กระต่ายกระรอก ข้าคือไททันมาคือมา โอ้ตัวโคตรใหญ่อะไรเนี่ย เอ้ยไก่เป็ดเหรอ กดจิกทีดิ ปกติคนจะกินแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์มี โอ้เก็บไว้ ไม่เอา โอเค ทำเอ้ยอะไรอ่ะ เก็บได้ไหม เก็บได้ได้3 เหรียญ โอเคภาค เก็บรอบมา งำ ไอ้นี้เบอร์รี่เก็บได้ไหมอะไรเนี่ยหีบ อุ้ยก็ เก็บมา ทิ้งทำไมวะ เก็บมาแล้วทิ้ง เฮ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีฉันคือปูคัพเค้กฉันจะซื้ออะไรก็ได้ แต่ฉันจะไม่จ่ายมากอีฮิเฮ้ยอันนี้มันกวนอ่ะมันกวน คุณต้องการอะไรเป็นพิเศษดูขาย อะไรได้บ้าง <laughs> ไม่มีอะไรขายอ่ะขอโทษนะเพื่อนนะ ไม่มีอะไรขาย อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโว้หมาดิ นึกว่าใหญ่มากเหรอ เจอไททันมาเบอร์เกอร์อุ้ย น้องไก่ อ้าวทีเดียวเองเอ้ย นี่มันไข่ของไก่ไป โบซื้อไข่ไหม เออรู้แล้วนะเอาไข่ไปสี่ฟองนะ เฮ้ยฉันได้เบี้ยมา4 บาท thank you เจ้าปู แหมปูคัพเค้ก เราแฮมเบอร์เกอร์ส้มนี่ ไททัน ตัวโคตรใหญ่อะ เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เคยเห็นไททันปะน้อง เคยเห็นไททันปะนี่เหยียบก็แบนแล้ว น้องเคยเห็นไททันปะจ๊ะเฮ้ยตัวอะไรอะ กระต่ายกระรอกเหรอ ไปไหน กระต่ายกระรอกมาดิ มาดิเฮ้ยจะไปไหนเหรอ รู้จักไททันไหม <laughs> เบอร์เกอร์บวกส้อมนี่โอ้โห แต่ level up อีกแล้วเอามา ได้พลังอะไรมา มาเลย อุ้ยสายฟ้า เฮ้ยสายฟ้าของชอบเลยนะ skill เป็นยังไงอะ โจมตีก่อน โจมตีก่อนแล้วก็ใช้สายฟ้าหรือไง ไม่รู้นะ skill ใช้ยังไง บ้านนี้ทำอะไรได้บ้าง เข้าได้ไหม เฮ้ยเข้าได้ ก็ทำอะไรได้บ้างอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย พิทูเนียคืออะไร โอ้ที่รัก ดูเหมือนว่าคุณต้องการเสื้อผ้าใหม่นะที่รักเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เมียฉันไม่ใช่นี้นะ ถ้าจะไม่ผิดเมียฉันเป็นส้อมไม่ใช่เหรอ เฮ้ยหรือเมียฉันเป็นอะไร โอ้ my god เฮ้ยแต่ถ้าเราซื้อสินค้าจากเขาอะ เฮ้ยผมไม่ใช่เมียคุณ เออโอ้ว้าว ว้าวเรามี4 บาท ออกไปดีกว่า เงินไม่พอ ไปล่าต่อ อะไรเนี่ย เออไม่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  เฮ้ย ไอตัวนี้มันคือใคร มีเงินอยู่ด้วย หมูสับปะรดโลกนี้อันตราย เว้นแต่คุณจะเข้มแข็งเหมือนฉันโอ้ อวดนี่นะอวดว่าตัวเองแข็งแกร่ง เฮ้ยอะไรเนี่ย ถ้าได้มันก็ Google อีกมัน ปิ้วปิ้วเดินดูเอ้ยอะไรเนี่ยแม่น้ำเล่นน้ำได้ไหม เฮ้ยมันเมื่อกี้ตัวอะไรนะ โอเค ดีเลยแหละ skill สายฟ้า เออมันสายฟ้าจริงไหมเฮ้ยกระดูกอะ ฉันไม่ได้จะเอาอะไรเนี่ยเลยว่า กระดูกอะ กระดูก งั้นเฮ้ย เคยเจอสายฟ้าปะ มันเข้าไปในหินได้เนาะ เฮ้ย โจมตีเร็วมาก level up อีก เออ ด้านล่างบ้าง เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ย่า อือหือ ไททัน ช้างสิงโต เฮ้ย เดี๋ยว ช้างบอกสิงโตเป็นไงอะ ตัวสิงโต มันเป็นยังไงเนาะ โอ้ เสียงเดิน คำถามเหรอ อะไร ยังไม่เริ่ม สีของทะเล สีของทะเล ฉันควรคุยกับปูคัพเค้ก What? คือให้เราไปคุยกับเจ้าปูนะ ปูที่มันซื้อทุกอย่างแต่จ่ายไม่มากนะ ไป เดินรัวๆ ไหนปูคัพเค้ก ถามคำถามหน่อย ก็บอกว่าให้มาถามที่แกอะ ถ้วยนี่คืออะไร เออ นี่แกถามคำถามได้ไหมนะ ตอนนี้ที่คุณพูดถึง ฉันอยากได้กรงเล็บของฉันบนเปลือกหอยทะเล ฉันจะได้รับมันเอง แต่อะไรอะ ฉันจะหาหอยทะเลให้คุณ ทำไมคุณไม่สามารถรับพวกเขาด้วยตนเอง เออ หาให้เขาแล้วกัน ยอดเยี่ยม มีสี่หอยที่อยากได้ ว้าว ว้าย จะหาได้จากไหนนะ รับทั้งหมด เออ ตกลงฉันจะพบพวกเขา มีอะไรให้ฉันบ้าง มีอะไรให้ฉันบ้างไหม ถ้าคุณสามารถหาทั้งหมดให้ฉัน ฉันจะมอบไอเทมสุดยอดที่พ่อค้าทิ้งไว้ให้ ขโมยชัดๆ กรุณาอย่าหลอกลวง <laughs> ฟังดูดีสำหรับฉัน กรุณาอย่าหลอกลวง เฮ้ย ทำไมตัวอักษรแดง โชคดี แล้วไปหามาจากไหนอะ เดี๋ยวมันต้องไปหาจากทะเลทรายไหมเนี่ย เอ๊ะ ทะเลทรายอยู่ไหน เดี๋ยวกลายร่างยักษ์ก่อน นี่ไง ทะเลทราย มันหาได้เหรอ อยู่ไหนอะ ต้องได้รับของพ่อค้าทั้งนั้น พ่อค้าจ๋า เฮ้ย ไอหอยอันหายากปะเนี่ย กลายร่างยักษ์ตามหาดีกว่า ถ้าจำไม่ผิดไอ้พวกนี้มันจะอยู่ที่ทะเลทรายนะ ไอ้หอยเนี่ย เฮ้ย ทำไมที่ทะเลทราย อะไร โกรธเหรอ ช้างสิงโต อุ้ย ขอโทษครับ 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 อย่าตีผมเลย ไม่ อย่าตี แกทำอะไรเมื่อกี้ ตีฉันเหรอ เอ้ย อันนี้ต้องใช้นี่จริง เออ หอยจะหาจากไหนนะทุกคน หรือว่าต้องขุดหา เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน หอยมันหามาจากไหน สงสัย อุ้ย สายฟ้าใช้ไปแล้ว โว้วแรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยหวัดดี เฮ้ย ไออารมณ์เสียอยู่ไหมอ๋อกำลังเครียดเครียด นี่เครียดขอตบสักที อะไรอะไร ไม่เลย อัปเกรดเลย เฮ้ยแล้วจะหาหอยจากไหน เอิมอารมณ์เครียดๆไหม จะตีเหรอ จะตีเหรอ เอ้ยได้เบียร์ได้เบียร์ เอ้ยมาจู้กันใหม่เยวโอ้ยอะไรอ่ะ ถ้าสมมุติถ้าเราขุดไอ้นี้มันจะมีหอยมา เดี๋ยวลองดู โอเค อะไรอะเลือก skill ขอเด้ได้ใจแอน สายฟ้ามา KXP โหนี่ โอ้ย ผมโจมตีแรงกว่ามันอีกแล้วเนี่ย แล้วหอยจะหาจากไหนอะทุกคน เฮ้ย คือผมไม่รู้จริงๆนะว่าหอยเราจะหาจากไหนได้บ้างอะ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะ บางทีผมอาจจะทำ พักหน้านะ EP หน้านะ แล้วคือมันหาจากไหนอะหอย อะไร มาใส่เดี่ยววันนี้มาเลยโอ้ยได้เนื้อได้เนื้อ เนื้อย่างอะไร ถ้ากดเย็ดล่ะ อย่าคูเกิลนะจ๊ะอย่านะจ๊ะ ก็ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใคร รู้ว่าเปลือกหอยพวกนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไอ้นี้เมื่อไหร่จะได้เนาะ